สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABJ มาแล้วจ้า สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ สวัสดี FC เพชรแสงตะวัน 7,200 กว่าท่าน ภูมิใจแฮงพี่น้อง ยังคงต้องการ อยากให้ FC ดันๆ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อพี่น้อง 10,000 ท่านนะคะ ถ้าได้คนติดตามฮอด 10,000 แอดเพ็ญสิเฮ็ดเสื้อแจกเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังซั่น มื้อนี้ข่าวล่ามาแรง ตามติดชีวิตน้องอุ๋งอิ๋ง ตามติดชีวิตบอสโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อพี่น้องเด้อ บ่ไปวงอื่น เอาวงเดียวนี่แหละ <laughs> เอา มื้อนี้มีข่าวล่ามาแรง บอกเลยว่าเป็นเรื่องเล่าสดๆ ร้อนๆ งานใหญ่ระดับประเทศเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่าโปรเจกต์ใหญ่เดือนกรกฎาคม โอ้ย อีกหลายเดือนยังบ่สิ้นปีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ความคิดของบอสโจ บอสโจคือแอดเพ็ญให้ฉายาว่า ผู้บริหารสมองเพชร คิดแล้วทำทันที จะแม่นโพดแม่นโพเนาะพี่น้องเนาะ ได้ทำการจับมือกันกับเฮียหน่อย เฮียหน่อยนี่เป็นไผ เจ้าของวงหมอลำคณะอีสานนครศิลป์นะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของรายการหมอลำไอดอลพร้อมพี่น้อง พูดจากันคุยกัน แต่จริงๆ แล้วบอสโจได้ประกาศไว้แล้วตั้งแต่มื้ออีหล่าน้อยไปรับรางวัลอยู่ที่คมชัดลึก พอเห็นมีผู้สื่อข่าวมาสอบถาม บอสโจได้เว้าถึงเรื่องโปรเจกต์นี้ไปแล้วตั้งแต่พุ้นนะคะ ตั้งแต่มื้อที่อีหล่าน้อยไปรับรางวัลของคมชัดลึกนะคะ ที่ได้รางวัลมาสองรางวัล เท้าความไปก็คือรางวัลขวัญใจมหาชนหนึ่งรางวัล แล้วก็ควบด้วยรางวัลศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยม พวน อีหล่าน้อยเฮารับมาสองรางวัล ณ มื้อนั้นบอสโจก็ได้ประกาศไปแล้วว่าอยากจัดงานนี้นะคะ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่พยายามคิด คิดจนลงตัว ก็คือได้มาเจอกันกับเฮียหน่อย พูดจาประสานงานกันเรียบร้อยนะคะพี่น้อง ตอนนี้ประกาศเลยว่า เป็นโปรเจกต์ที่ผ่านแล้ว เพียงแต่รอวันเวลานะคะ ซึ่งจะจัดขึ้น ณ เดือนกรกฎาคม ปี 67 นั่นหมายถึงก็คงจะเป็นถึงช่วงปิดฤดูกาลพอดีนะคะ บอสโจจะขอจัดอยู่ที่กรุงเทพฯ นะคะ หากท่านใดมีสถานที่ที่พอสิรองรับคนถึง 3,000 ถึง 5,000 คนได้ ก็นำเสนอบอสโจได้นะคะ ซึ่งเพิ่นก็ได้เว้าคร่าวๆ ไว้แน่แล้วหลายสถานที่นะคะ งานนี้คืองานหยัง นั่นหมายความว่าบอสโจบอกว่า เล็กๆ หนุ่มโจไม่ ใหญ่ๆ เฮียหน่อยทำ โอ้ย ชื่อโปรเจกต์ได้ดิพี่น้อง เล็กๆ หนุ่มโจไม่ ใหญ่ๆ เฮียหน่อยทำ เอ้ย บ่ธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะ ซึ่งจะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศ บอสโจได้ซาวเสียงแล้ว ซึ่งก็เกิดการตอบรับจาก FC มหาศาลนะคะ ซึ่งก็ได้เคาะกันแล้ว คุยกันแล้ว กินข้าวคุยกันไปกันมา สรุปจบวาจั่งซี้พี่น้อง จะขายบัตรก่อนกรกฎา 3 เดือนล่วงหน้า ก่อนสิถึงมื้องาน เพิ่นสิเปิดให้จองเด้อพี่น้องเด้อ ฟังแอดเพน <laughs> แอดเพนสิอธิบายเนาะ ซึ่งก็ได้ไปรับฟังมาจากสดๆ ข่าวสดของเพิ่นนะคะ เพิ่นไลฟ์สดเรียบร้อยนะคะ ก็คือสิมีบัตรอยู่สามราคาเด้อพี่น้อง ระดับต้องเป็นแบบราคาก็ต้องระดับคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ คอนเสิร์ตใหญ่จะตั้งต้นที่บัตร VIP ก่อนนะคะ VIP เพิ่นว่าไว้คือ 3,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเด้อ ให้เสนออีหยังก็ได้ ถ้ามีการเปิดจองนะคะ หรือมื้อนี้ นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไป ถ้าบอกว่าจองเด้อ 3,000 นี่ ซึ่งมีให้ได้แค่ 600 ท่านแรกเท่านั้น 600 ท่านเท่านั้น บ่เผื่อไผอีกนะคะ อันนี้คือ VIP สามารถที่สินั่งทางหน้า มีกิจกรรมร่วมกับศิลปิน ถ่ายลงถ่ายรูปทุกอย่าง พร้อมกันนี้ก็สิมีกิฟต์เซตให้ เป็นของที่ระลึกว่าถ้าไป สำหรับ 3,000 เด้อพี่น้องเด้อ แค่ 600 ท่าน หากท่านใดจอง สามารถที่จะนำเสนอว่าอยากให้พ่อโจทำอะไร อยากให้อุ๋งอิ๋งทำอะไร อยากให้อุ๋งอิ๋งร้องเพลงคู่ใครยังไง สามารถที่จะแจ้งเข้ามาได้ สามารถที่จะร้องขอเข้ามาได้ <laughs> ใช้คำว่าร้องขอ นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ นำเสนอเข้ามาได้ให้กับ VIP 600 ท่านนี้ พวน เอาติล่ะพี่น้องนะ บัตร VIP นั่งทางหน้า เป็นโซนหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เกาะติดใกล้ชิด นี่บอกเลยว่าพิเศษสำหรับ VIP มีกิฟต์เซตกลับบ้านพร้อม โอ้ย บอกเลยว่ามันอลังการ บัตรรองต่อมาก็คือ บ่รู้เพิ่นสิจัดมุมถัดมาก็คือ โซนถัดมาก็คือ 2,000 บาทเด้อพี่น้อง มีบัตรแค่ 1,000 คนเท่านั้น นั่นเห็นบ่ ไปแล้ว 1,600 คน ที่เหลือ 900 บาท พี่น้อง บ่ได้เหนือบ่ากว่าแรงสำหรับ FC นะคะ ให้เวลาหาเงินนับแต่มื้อนี้ไปจนฮอดกรกฎา จองได้ 900 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สุดยอดอีหลี 900 บาท นี่คือ บอกเลยว่ามีอยู่สามราคาเนาะพี่น้องเนาะ 900 บาทนี่บ่จำกัดจำนวน นั่นหมายความว่าต้องการจำนวนอยู่ที่ 3,000 ถึง 5,000 คนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ผู้ใดมีสถานที่ที่พอสิแจ้งให้กับบอสโจได้ก็แจ้งมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือราคาสามบัตรสามแบบ เลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อ เตรียมตัวจองเด้อพี่น้องเด้อ งานนี้คือบอกเลยว่าเป็นงานใหญ่ ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งแรกหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่บอสโจกำลังที่จะลงมือทำ จับมือกันกับเฮียหน่อยนะคะ มีโอกาสก็อยากจองก็จองไปเลย แจ้งบอสไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ จะได้มีโอกาสเรียกว่า อยากให้คุยกับไผ อยากได้ศิลปินคนใดก็จะได้มีโอกาสนะคะ แนะนำกันเข้ามานะคะ สุดยอดบ่พี่น้องสำหรับข่าวนี้ สุดยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจที่จะจอง VIP ก่อนก็ติดต่อไปได้ที่บอสโจนะคะ นี่คือโปรเจกต์ใหญ่ระดับประเทศสำหรับข่าวมื้อนี้ สุดยอดบ่พี่น้อง <laughs> และที่สำคัญก็คือ ได้รับการอนุมัติจากซ้อนุชเรียบร้อย นั่นหมายความว่าไปคุยกับเฮียหน่อยก่อน ลงตัวจังไหนยังไงก็มาคุยกับ เอิ้นว่าหยังล่ะ ภรรยา <laughs> ศรีภรรยาต้องเข้าใจนำกันคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ได้รับอนุญาตจากแม่ลำเพลินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมทั้งเห็นดีอย่างยิ่ง และพร้อมที่จะปังไปด้วยกัน นี่เพิ่นโพสต์มาเพื่อความมั่นใจนะพี่น้องเนาะ และที่สำคัญโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่กว่า งานนี้เป็นโปรเจกต์ที่เล็กๆ ไม่ บอสโจเล็กๆ ไม่ ใหญ่ๆ เฮียหน่อยทำ ชื่อโปรเจกต์ แต่สำหรับงานก็คือ งานมีตติ้งพ่อลูกเด้อพี่น้องเด้อ ที่บอสโจเคยได้ประกาศไว้แล้ว แต่เพิ่นเว้าออก เพิ่นโพสต์มาอีกว่า อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ใหญ่กว่างานมีตติ้งลูก พ่อลูก โปรเจกต์ที่ใหญ่กว่างานมีตติ้งพ่อลูก งานนี้วงการบันเทิงต้องกล่าวขานถึงครับ โปรดติดตามพวกเราด้วย นั่นหมายความว่ามีโปรเจกต์ดีๆ ออกมาอีกแล้วพี่น้อง เอา รอรับชมรับฟังต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สรุปจบแยกย้ายกันเมื่อตี 4 พี่น้องกับเฮียหน่อย คุยกัน คุยงานโปรเจกต์ใหญ่ ที่วงการจะได้เห็นอะไรแปลกๆ เพิ่มเติม ตี 4 แยกย้ายกันพี่น้อง <laughs> สุดยอดวะ อ้าว จั่งใดก็จับมือกันแล้ว พร้อมกันนี่อยากเป็นเสี่ยวกันก็คือสิได้เป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจเป็นผู้น้อยกว่า บอสโจก็บอกเลยว่าเพิ่นขอเป็นเสี่ยวก็เป็นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว จั่งซั่นละ สุดท้ายท้ายสุด หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังนะคะ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพ็ญนะคะ มีโอกาสก็เบิ่งคลิปย้อนหลังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณสำหรับท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังนะคะ จั่งใดก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย เฮงๆ ปังๆ ไปกับบอสโจเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ
ติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิ๊ง
ขอบคุณค่ะ
ช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ย ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ